อะไรล่ะแกแกอะไรฉันก็เป็นกับแก
อยู่บ้านเหนื่อยแล้วไง
ในบ้านเนี่ยวันนี้ทำความสะอาดตัวเองเหรอ
หม่าม้าเหนื่อยมั้งไม่ใช่ไบร์ท
คือคือมีคือมีกันแค่เนี้ยขอเข้าไปอีกนิดนึงได้ปะ
เอออ่ะมา
คือกล้อง คือกูอายกล้องกูไม่ค่อยชัด
ใช่เออก็เนี่ยจะได้ชัด
เนื้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีไว้
ก็จะบอกว่าวันนี้ลูกชายหล่ออย่าเม้มปากเลยลูก
เออนั่นแหละพอ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
เวลาหนูเล็มเม้มปากแล้วมันเป็นร่องแก้มไง
ๆเอามองที่กล้องดิ
มันเป็นร่องแก้มเข้าใจคำว่าร่องแก้มปะ
แล้วเราต้องทำไง
พอเวลามันเป็นร่องแก้มแล้วมันจะดูมีอายุ
แล้วต้องทำไงอ่ะ
ดูสว
บางบางรูปก็ไม่มีบางรูปก็มี
ไหนลองลองแบบไม่เม้ม
ไม่มี
ดูพี่นัททิวอ่ะ
ปากมันปากมันเบิน ปากมันเบิน
ตามันห้อย
ยิ้มเลยยิ้มเก๊กก็เก๊กไปเลยเหรอลูก
เปลี่ยนท่าบ้างก็ได้
มุมอ่ะไบร์ทไม่รู้มุม
เลยสงสารลูกเลยเก่งฉันเลยไง
มุมหล่อดีไง โอเค
เออเอ
ไอ้นี่นี่
รอ
เ
อเออ
นี่นี่นี่
ออ
เอาทางมัน
เอาจริงจริงจริง
ท้ายดี
ติดติดของพี่ยวน
อืม